ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็วันอังคารที่หกธันวาคมหกห้าเนาะครับเนาะ ครับมื้ออื่นวันที่วันพุธที่เจ็ด เป็นวันหวยลาวพัฒนาออกพ่อแต้มสิพามาเบิ่ง ลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะครับเนาะว่ามันมีสูตรใดเข้าสูตรใดหลุดใด มาเบิ่ง เอฟ ซี มันสูตรในเข้าสูตรในหลุดแดครับเนาะ ครับ อันนี้พอเตรียมคำนวณนะครับ สูตรอันงวดใหม่นะครับ อันนี้งวดเก่านะครับนี่เห็นบ่ อันนี้งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ นี่ก็เข้า หนึ่ง สอง นี่ก็เข้าสองนะครับเนาะ เข้าสี่ แต่ว่างวดนี้พอเตรียมเสียว่าสิเอานี่เรียง เอฟ ซี นี่จับกันเลยนี่เห็นบ่ครับถ้าสมมุติว่าเราจับกันกันที่เข้าสองสี่ ตรงๆเนาะครับเนาะ อันนี้แปดเก้าศูนย์นี่สามสี่ห้า เดี๋ยวไปเบิ่งซุ่มนี้ก่อนอันใดแดหลุด นี่ก็เก้าศูนย์หนึ่ง ก็หนึ่งเขาเนาะครับเนาะไปเขาล่าง อันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งส้นกัน เขาหนึ่ง วันนี้ก็ส้นสี่ บ่ไม่จังใดนี่ <laughs> มาพี่ อันนี้หลุดเนาะครับเนาะก็มาสูตรนี้เขา เขาล่างซุ่มนี้เขาล่างมักล่าง แต่ว่าแปลกอยู่สูตรนี้เก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์นี่มีอยู่สูตรเดียวสูตรนั้นใกล้คือกันเบิด สี่ อันนี้ก็ สามสี่ห้า เป็นย่อๆอันนี้ก็สองสามสี่ แต่ว่าสามกับสี่ก็ถือว่าส้นสูตรนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าสูตรนี้เป็นบนมักเข้าบนดีสูตรนี้จะเป็นเขาล่าง นะครับก็ถือว่าสามสี่ห้า สี่ห้าหกสองสามสี่ สี่ ตัวเด่น อันนี้ก็สองสามสี่แต่ว่าบอกเขามาสองงวดแล้วพอเตรียมบ่เอาดอก ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์มาส้นมาติดอยู่นี่ นะครับ พ่อแต้มจีเอาเอาสองสูตรนี้จับกันเลยครับ เอฟ ซี นี่ เห็นบ่ครับ เพราะว่างวดนี้หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งก็มาส้นกับเขา นะครับ อันนี้งวดนี้อันนี้ เออ อันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งคือกันเนาะครับเนาะงวดนี้สามสี่ห้า สี่ห้าหก สองสามสี่ นี่ครับ ถ้าสมมุติว่าบ่สมมุติละ ถ้าเป็นเอาสูตรนี้กับสูตรนี้จับกัน ก็สองสองสองสามสองสี่เข้าสองสี่บนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ สามสี่ห้า ต้นสี่กับห้า สาม สาม กับสี่ ต้นสามกับสี่ นี่พ่อแต้มสี สีบ่เอาลงให้เบิ่งอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มจะบ่เขียนนะพ่อแต้มจะจับคู่ให้เลยนะ เอฟ ซี เนาะเข้าใจเนาะ พ่อแต้มจะเอาสองศูนย์นี้จับกันเลยนี่ ครับอันนี้ที่ให้เบิ่งพ่อแต้มเอาให้เบิ่งนี่คือว่าไม้มันถึงมันส้นกัน สามสี่ห้าสี่ห้าหกสองสามสี่ นะครับ เอา พ่อแต้มจับคู่เลยเนาะ เอฟ ซี เนาะเอาเป็น บนล่างแต่ว่าเน้นเน้นบนนะครับพ่อแต้มกันนี้ นี่ แปดเก้าศูนย์สามสี่ห้านะครับเนาะ แต้มเขียนเลย วันที่ วันพุธที่เจ็ดเนาะครับเนาะ พุธ เจ็ดธันวาคม หกห้า เดี๋ยวแต่ว่าตุนไว้กันนะ ครับ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะครับเนาะ เตรียมเขียนในบนล่างตะวันเน้นเน้นเน้นบนนะครับ เอฟ ซี แปด เก้า ศูนย์ สามสี่ห้า ครับ เตรียมจับคู่เลยเนาะครับเนาะ ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เดี๋ยวเตรียมคิดไว้กับนี่สับสน เอฟ ซี เนาะ ครับ ก็คืองวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆเนาะครับ เอฟ ซี สองสี่ตรงๆ เก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าหลักเก้า หลักแปดครับ เอฟ ซี แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ครับ วันนี้วิ่งลูด วิ่งลูดพอเตรียมจะเอาไว้ฟังนี่เนาะครับเนาะ วิ่งรูดพ่อแต้มให้สาม สามกับสี่ครับ เอฟ ซี สามกับสี่ สามกับสี่ ก็มีติดสามศูนย์สาม เก้าสาม แปดสาม ติดสี่ ศูนย์สี่ เก้าสี่ แปดสี่นี่คือ คือตัวเน้นเนาะครับเนาะ เน้นบน ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเตรียมสรุปอีกทีหนึ่งครับ วันพุธเนาะครับเนาะวันพุธ วันพุธที่เจ็ดธันวาคมหกห้า ลาวพัฒนาพ่อแต้ม บนล่างเน้นบนนะครับแปดเก้าศูนย์สามสี่ห้า จับคู่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแปดสามแปดสี่แปดห้าเน้นที่ติดสามกับติดสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่เก้าสามเก้าสี่แปดสามแปดสี่ ครับเนาะส่วนตัวบทพ่อแต้มบ่เน้นให้มักกะจัดไปนำเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ เพื่อมันบ่ออกตัวเน้น นะครับวิ่งรูดสามกับสี่เนาะครับเด้อ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ วันพุธนี่สองทุ่มครึ่งรู้ผลอาจารย์ใดเขาอาจารย์ได้รุดเดี๋ยวพบพ่อกับพ่อแต้มอีก ครับเอาสำหรับ คลิปนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มพ่อแต้มขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อครับเด้อถูกหวยรวยเงินกัน โดยเฉพาะลาวพัฒนาพรุ่งนี้เนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด นะครับเนาะผู้เข้ามาใหม่อยากติดตามกับพ่อแต้มก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม